ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันเลขสูตรคำนวณเลขภูมิอยู่ เอ่อของอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะอยู่แถวกรุงเทพนะคะ นะคะเพิ่นให้มางวดนี้ ก็ให้มาบ่หลายคู่นะคะเลขอาจารย์นี่ถ้าจับตามองจริงๆเลขวิ่งบ่หลุดเลยนะคะบ่ค่อยหลุดนะคะเลขวิ่งบางครั้งก็เข้า ทั้งสองโตนะคะเลขวิ่ง วันนี้เพิ่นก็ให้มาคือเก่านะคะก่อนจะไปชมงวดใหม่เดี๋ยวนนทิยาจะย้อนหลังให้ชมน้ำกันว่าเลขอาจารย์เซียนประโคนชัยในงวด ที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้าเพิ่นไข่มาแล้วเข้าแบบใดนะคะรู้สึกว่าเพิ่นจะมาสองคลิปนะคะแต่ว่าคลิป คลิป โค้งสุดท้ายนนทิยาหาบ่เจอนะคะก็มีแต่คลิปแรกนะคะ นะคะ งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้านะคะเซียนประโคนชัยเพิ่นใหายเลขวิ่งเลขแลนศูนย์กับห้ากับเก้านะคะเน้นที่ศูนย์กับห้าเลขก็ออก แปดศูนย์เจ็ดนะคะ นะคะเพิ่นใหายมาห้าเจ็ดห้าเก้าเก้าเจ็ดนะคะ เพิ่นใหายเจ็ดอยู่ท้ายนะคะเลขสามสองตัวเพิ่นใหายสามศูนย์เก้าศูนย์นะคะสำหรับเลขสามตัวเพิ่นใหายแปดห้าเจ็ด หนึ่งสามศูนย์นะคะเลขออก แปดศูนย์เจ็ดนะคะพิษตัวเดียวตัวกลางนะคะเอาเอาเลขหามากั้นไว้นะคะถ้าเลขหาบ่กั้นนี่ ถ้าเป็นแปดศูนย์เจ็ดนี่ก็เข้าตรงๆเลยนะคะนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะนนทิยาหาเจอแต่คลิป คลิปแรกนะคะคลิปโค้งสุดท้ายหาบ่เจอนะคะนะคะ ก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องส้มน้ำกันบางคนอาจจะบ่เห็นนะคะว่าที่มาที่ไปเป็นแบบใดนะคะของ อาจารย์เซียนประโคนชัยงวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกห้านะคะสำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าเพิ่นจะให้แบบใดเป็นแบบใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ครับฮัลโหลครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ได้ยินชัดเจนบ่ค่ะ
ได้ยินชัดเจนอยู่ถ้าคุณได้ยินชัดเจนบ่
ค่ะชัดเจนนนทิยาโทรมารบกวนเวลางานบ่ค่ะ
บ่ครับบ่
เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ตอนอาจารย์ลอยไล่มานนทิยาขับรถอยู่ค่ะก็เลยบ่ได้
ก็
บ่ได้ตั้งกล้องบางครั้งก็บ่ว่างอีหลีขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเอาถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
ได้ อ่าบ่เป็นหยังครับ
นะคะ
ยามใดก็ได้บ่ยาก
ค่ะค่ะ
นะครับ
อาจารย์นั้นแนวทางอาจารย์เฮ็ดไว้หรอบ่คะงวดนี้
เฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้ว
บ่ค่ะ
อ่า อ่า ที่ผ่านมาก็บ่ได้เนาะหลุดอีก
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะเลขก็มีเขาไม่รุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ถ้าเลขวิ่งบ่หลุดจักเที่ย
แม่นค่ะ ของของอาจารย์ถ้าจะเปรียบเทียบแล้วก็เลขสามตัวมันก็ผิดตัวหนึ่งเด้อค่ะถ้านนทิยา
แม่นครับมันมันมันติดเลขหาตัวกลาง
นนทิยาเว้าบ่เหมือนซื่อๆมื้อนั้นน่ะเพราะว่า เอ่อสรุปเลขล้างเลขออกมันมันหลายต่อหลายเนาะจักสิว่าอาจารย์ได้แน่
ครับแม่นแม่น
ก็ว่าบ่เบิดมันผิดตัวกลาง ถ้าจำบ่ผิด ก็บ่เป็นหยังค่ะเลขมีเขามีหลุด
ครับครับเท่ากับให้เป็นแค่แนวทางเนาะ
แม่นค่ะแม่น
เออเป็นแค่แนวทางมักบ่มักก็เพราะว่า เรียกซื้อเอากันบ่มักก็ทานเพราะนั้นล่ะ
ค่ะค่ะ
ตั้งกล้องยัง
นะคะเดี๋ยวนนทิยาให้เพิ่นเบิ่งกันเนี่ยค่ะเลขเอ่อเลขแปดห้าเจ็ดที่อาจารย์ให้นั่นมันออกแปดศูนย์เจ็ดเนาะมันก็ผิดตัวกลางนะคะผิดตัวกลางแต่ว่าเลขวิ่งเนี่ย
แม่น คิด
บ่หลุดเลย
ครับ จริงๆบ่หลุดครับบ่หลุด
แปด
โตเกี่ยวโตกรอบมาสองโตโตเกี่ยว
ตัวเน้นเนาะ ค่ะแปดห้าเจ็ดตัวเน้นออกแปดศูนย์เจ็ดเฉยเลย <laughs> บ่เป็นหยังค่ะเอาไม้เอาไม้ค่ะหามาขันไว้
จะได้หามาขัน
ถ้าเป็นหานี่ก็เต็มเต็มเลยสามตัวตรงๆ
ครับครับ
อ่านนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับผมเอาเอาเอาเลขวิ่งเด้องวดวันที่ วันที่หนึ่งแม่นบ่
ค่ะวันที่หนึ่งกรกฎาคมค่ะ
ครับหนึ่งกรกฎาคมเอาเลขวิ่งศูนย์
ศูนย์ค่ะ
เจ็ด
เจ็ดค่ะ
แปด
แปดค่ะ
เน้นที่ศูนย์กับแปด
เน้นเลขศูนย์กับเลขแปด บนแม่นบ่ค่ะอาจารย์
อ่า
แม่นแม่นบนบ่
แต่ มันแบบ
ไปได้
บนล่างละ
ค่ะไปได้บนล่างมันบ่ค่ะ
ถ้าไปได้บนล่าง จับคู่เด้อ
ค่ะ
แต่ว่าไปสี่ชุดคือเก่าเด้อรอโค้งสุดท้ายคือเก่า
แม่นค่ะแม่น
ครับจะรอความปอกความฝันน้ำ
ค่ะค่ะ
ครับ มีศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
แล้วก็ แล้ว โอ้ศูนย์หก
ศูนย์หกค่ะ
และก็เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ค่ะ
ครับ
อาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
ตั้งไปสามคู่ก่อน
อ่ะ
วางไปสี่ชุดก่อน
ว่างมาสี่คุดเอ่ออาจารย์เน้นชุดใดค่ะ
อ่า เน้นศูนย์แปดครับ ศูนย์สามเด้อ
เน้นศูนย์แปดกับศูนย์สามเลขสามโตมีบ่คะอาจารย์
ตามตัวมี คือชุดที่ผ่านมานั่นแหละ คือหนึ่งสามศูนย์เลย
หนึ่งสามศูนย์ กับ
เป็นครับ
หนึ่งสามศูนย์ อ่ะแปดห้าเจ็ดบ่แมนมันบ่ค่ะ
อ่า แปดห้าเจ็ดโปรแมนเอาแค่หนึ่งสามศูนย์
ค่ะ หนึ่งสามศูนย์หางเดียวมันบ่ค่ะ
เอาไป ครับเอาไปหางเดียวก่อนเพราะว่ามันก็เป็นเป็นเลขงวดที่ผ่านมานั่นแหละ
ค่ะแล้วไอ้เลขสี่คู่นี่ เอ่อน้ำกันเลยทั้งบนล่างมันบ่ค่ะ
ครับตั้งขอรอบบนล่างเลย
อ๋อไปกับ
ครับ
ไปกับบนล่าง
เน้น ที่สุดก็คือศูนย์แปด
ค่ะเน้นศูนย์แปดกับศูนย์สาม
ครับ
เดี๋ยวนนเดี๋ยวนนทิยาทวนเลขอาจารย์จักน้อยหนึ่งนะคะเนาะเพื่อความตรงกัน เลขอาจารย์เซียนปากพ้นใช้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าอาจารย์ให้เลขวิ่งเลขแลนสำหรับผู้ใดมักแลนมักวิ่งมักออกกำลังกายอาจารย์ให้ศูนย์ให้เจ็ดให้แปด ให้วิ่งบนล่างเน้นที่ศูนย์กับแปดตรงกันปะค่ะ
ตรงกันครับตรงกัน
เลขสองตัวอาจารย์จับคู่ให้ก็จะมีศูนย์แปดศูนย์สาม ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เน้นที่ ศูนย์แปดกับศูนย์สามตรงกันปะค่ะ
ครับตรงครับตรง
เลขสามตัวอาจารย์ให้หางเดียวคือ หนึ่งสามศูนย์แม่นปะค่ะ
ครับหนึ่งสามศูนย์
ค่ะนนทิยาก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้อาจารย์โชคดีนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะนนทิยาก็สิอธิบายอีกรอบนะคะเลขอาจารย์เซียนปากโคนชัยนะคะงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้านะคะ นะคะเพื่อนให้เลขวิ่งเลขแล่นสำหรับผู้ใดมักแล่นมักวิ่งมักออกกำลังกายนะคะให้เลขศูนย์เลขเจ็ดเลขแปดนะคะ จับคู่ให้ก็จะมี ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์หก เจ็ดศูนย์นะคะตัวเน้นของเลขวิ่งก็คือวิ่งเน้นที่ศูนย์กับแปดนะคะ ตัวเน้นของเลขสองตัวก็จะเน้นศูนย์แปดกับศูนย์สามนะคะ เพิ่นให้ไปกลับบนล่างนะคะ เลขสองสองคู่เลขสองหางเนี่ยนะคะ เลขสองโตเนี่ยนะคะว่าผิดค่ะเลขสองโตเพิ่นให้ซื้อบนล่างไปกลับนะคะ สำหรับเลขสามโตเนี่ยอาจารย์ให้มาหางเดียวคือหนึ่งสามศูนย์นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เอาไปเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะกันลืมนะคะ นะคะ ค่ะนนทิยาก็จะขอยุติเลขสูตรคำนวณของอาจารย์เซียนประโคนชัยนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีค่ะ